ตอนต่อไปความเจ้าค่ะท่านเรวดีเจ้าค่ะ
โอ๊ย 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 มาเจ็บอะไรตอนนี้เนี่ย อีกหน่อยเดียวเอง โอ๊ยไม่มีใครช่วยเลยเหรอ โอ๊ย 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 เจ้าพี่ เจ้าพี่อยู่ที่ไหนอะ ไม่มาช่วยผมฉันเลยไม่มีใครช่วยเลย
มึงย่องทำไม ไม่มีใครช่วยเลย
ไม่มีใครช่วยเลยอะ เดี๋ยว ไม่ต้องสะกิดตอนนี้เจ็บขาอยู่นะ
ตัวเอง
โอ๊ย
ตัวเองไหวไหม
เขาไม่ไหวเลย
ให้เขานวดให้เอาไหม
ก็ได้นะ อ๋อไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาช่วยเองก็ได้นะ หันหน้ามาสิ
เดี๋ยวนะ โอ้โห
ไง
เต็มเต็มเลย โอ้โหตายแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย เออไม่ใช่อะไร
ไง
น้องหมีไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไหวไหม
โอ้ยหนูไหวอยู่แล้ว
ไหวไหม
หนูไหวอยู่แล้ว มาเลย
อืม
โอ้ย
บอกไลฟ์สดได้ไหม
ว่า
ถ้าใครจะหาน้องนุ่นนะหารุ่งฟ้าเราไปคู่กันตลอด
อืม แล้วฝากบอกไลฟ์สดอีกอย่างหนึ่งด้วย
ว่า
อย่าลืมลิเกรถแห่เจไดใจ โอ้ยข้างไหนก่อนดีเนี่ย ไม่ถูกเลย
ตามมาทำเพื่อ พี่วิน
อืม
ขอยืมมอไซค์มั่งดิ
อ้าว
มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ย ขอบคุณครับ
มึงหากูมาดูอะไรเนี่ย
สตาร์ทไงอ่ะ เนี่ย
อืม
อ๋อมันดับอ่ะ
สตาร์ทใหม่ดิ
เอาใหม่เนาะ
อืม เออ
มาดอนนะ
เออ
เออ ไม่นี่ ลุงฟ้า น้องนุ่นน่ะเขาแฟนคลับเยอะเขาเล่นยังไงก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ใช่อย่างแก
นี่เดี๋ยว
มา
มึงเห็นไหมเนี่ย
เห็น
มันขี่มอไซค์หนีกูไปแล้วเนี่ย
เอ้า ก็ไม่ไงเห็นหน้าตาเลย
ไม่น่าให้เจ้าภาพเสียเวลาไก่เดียให้มึงเลย ดีเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้วเขาต้องเสียเวลาเอาโดมมาตั้งให้มึงอีก
เฮ้ย
แต่
ว่า
มันหนีไปแล้ว
เออ
เหรอ
มันหนีไปแล้ว
ปล่อยเขาเขาจะเล่นยังไงเขาไม่มาตรฐานเรามาตรฐานไว้
มันหนีไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็เห็นแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปเมื่อกี้เนี้ย
ที่มอไซค์แววแววแววไปแล้วเนาะ
แล้วมันไม่ตามมันไป
ถ้ามึงตามก่อนดิ
ต้องตามด้วยเหรอ
ตามไปดิ มันไปมอไซค์มึงไปไง
มึงไปไง
มอเตอร์ไซค์มันซ้ำมาดิ มอเตอร์ไซค์มันซ้ำกันไปแล้ว
อืม
ใช้มอเตอร์ไซค์ไปแล้วดิ
มึงใช้อะไร เฮ้ย โอ้ มีรถส่วนตัวด้วย โอ้ BM Series 7
Start engine
โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ขวาง โอ้ไอ้บันไลไส้ใช้รถไถนา มันบ้าไปแล้ว ต้องมาตรฐานอย่างกูนี่
อ่ะ เขาไปกันหมดแล้ว ทีนี้จะดูดิว่ารุ่งฟ้าจะไปยังไง
ผมมาเป็นคนแม่เยอะ แม่ผมมีรถอยู่มากมาย ผมไปเจอแม่จังหวัดไหนแม่ผมจะต้องมีรถคันนี้ตลอด